สวัสดีครับพบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้มีสมาชิกถามถึงเข้ามาหุ้น S11 นะครับ S11 แล้วก็ MBK นะครับ แล้วก็ถามถึง S11 มาด้วยนะครับสองท่านก็เดี๋ยวจัดทีเดียวได้ นก2ตัวเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ S11 เป็นยังไงบ้างก็คือ เวลาดูก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับข้อมูลพื้นฐานตรงนี้มีครบนะครับ เริ่มจากราคาก่อนนะครับล่าสุดตอนนี้ก็คือ7บาท30 ตังค์ นะครับ ทีนี้พอเราดูราคาแล้วปุ๊บต่อไปเราก็ไปดูหัวข้อข่าวถูกไหมครับในแถบต่างๆหัวข้อข่าว ซึ่งก็จะมีข่าวที่ประกาศออกมา สิ่งที่ผมดูก็คือ ผลดำเนินงานนะครับตอนนี้ล่าสุดก็คือ ไตรมาสที่1นะครับของเขาที่ออกมา วันที่13พฤษภานะครับเพิ่งออกมา แล้วก็มีคำอธิบายนะครับจากนั้นเราก็กดเข้าไปดูในส่วนของ งบการเงิน นะครับก็ถือว่าลดลงเล็กน้อยนะ จาก18ตังค์ลงมาเหลือ14ตังค์นะครับ นี่ก็คือลักษณะของกำไรต่อหุ้น นะครับทีนี้พอเราได้ กำไรต่อหุ้นนะครับเราก็จะ ประเมิน พื้นฐานคร่าวๆนะครับโดยใช้สมมติฐานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางสมมติฐาน นะครับ ทีนี้มันจะแม่นไม่แม่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมมติฐานถูกไหมครับเพราะอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้ นะครับว่ากำไรรายได้มันจะเท่าเดิมหรือมันจะลดลงหรือมันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เราก็ต้องตั้งสมมติฐาน สมมติฐานที่ผมตั้งก็คือว่า ผมจะตั้งบอกว่ากำไรในไตรมาสถัดไปเนี่ยมันจะได้14ตังค์นะครับทุกไตรมาสนี่คือสมมติฐาน นะครับเพราะว่าไตรมาสนี้ได้14ตังค์ไตรมาสหน้าผมก็คิดว่ามันน่าจะ ประมาณเดิมเหมือนเดิมนะครับกำไรก็น่าจะทรงๆนะครับเป็นหุ้นที่กำไรอาจจะไม่เพิ่มไม่ลดนะเอาเป็นว่าอย่างนั้น ทีนี้14ตังค์เนี่ยผมคิดยากถูกไหมครับผมก็จะปัดไปเป็น15นี่คือวิธีคิดง่ายๆคิดในใจนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสจริงจังนะครับมากมายแต่แค่ประมาณนะครับ พอ15ปุ๊บ15 2 30นะครับ15 4 60เพราะฉะนั้น60ตังค์ นะครับเราก็จะได้ทั้งปีนะ นี่คือ1ไตรมาสคูณด้วย4จะได้ทั้งปีนะครับเป็น60ตังค์60ตังค์คูณด้วย PE 10เท่าพื้นฐานที่6บาทนะครับ6บาทถ้าบางท่านมองว่าพื้นฐานใน PE สัก20เท่าเนี่ยเราก็ได้12บาท นะครับอยู่ที่ท่านพอใจ PE เท่าไหร่นะครับ จะให้เท่าไหร่เท่าไหร่ต้องไปดูองค์ประกอบอื่นประกอบนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้พื้นฐานที่ผมคิดก็คือ6บาทนะครับจากกำไรต่อหุ้น นะครับ6บาทในใจตั้งไว้ก่อนตอนนี้พื้นฐานที่เราดูไว้6บาทนะครับ เจอข่าวดีแล้วก็บวก ปรับเพิ่มนะครับเจอข่าวร้ายแล้วก็ปรับลด เจอ งบจุดที่ดีแล้วก็เพิ่ม งบจุดที่แย่แล้วก็ลดครับนี่ก็คือลักษณะของ วิธีการประเมินของผมนะครับในใจผมตั้งไว้แล้วตอนนี้6บาทนะครับจากนั้นผมก็มาดูปันผล องค์ประกอบอื่นประกอบนะครับดูปันผลประกอบโอ้โหปันผล 3% นะครับ 3.4 มันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ PE โอเคนะครับ ไม่ถึง10เท่า นะครับ Price per book เองก็ถือว่ายิ่งต่ำยิ่งดีนะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ Market Cap 4,000 ล้าน นะครับธุรกิจการเงินนะเงินทุนและหลักทรัพย์นะครับ S11 กลุ่ม S11 ทุนเจ้ามือ1บาทราคาพานะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้เป็นข้อมูลนะครับจากนั้นเราไปดูว่าธุรกิจเขาทำอะไรนะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับนี่คือหมวดธุรกิจ ผมก็กดเข้าไปดู นะครับก็ มีสินค้าและบริการนะครับเป็น สินเชื่อเช่าซื้อนะครับ สินเชื่อเช่าซื้อ นี่คือธุรกิจของเขา นะครับคร่าวๆนะ จากนั้นนะครับ ผมก็ไปดูงบย้อนหลัง นะครับดูงบย้อนหลังว่ามันสม่ำเสมอไหมนะครับ ปี 60 ถึงปี 64 นะครับ สินทรัพย์ 5,000 ล้าน สินทรัพย์เราเทียบกับ Market Cap นะครับวิธีการดูก็คือต้องเทียบกับ Market Cap เราจะรู้ว่ามันถูกหรือแพงนะครับ สินทรัพย์ก็มี 5,000 5,000 6,000 นะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่า 6,400 6,700 มีลดลงบ้างนะครับ ซึ่งสินทรัพย์เขา 6,000 ประกอบด้วยหนี้สิน 3,000 3,400 นะแล้วก็ทุนก็ 2,900 ก็ตีว่า 3,000 นะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับธุรกิจสินเชื่อธุรกิจธนาคารตรงนี้หนี้สินจะสูงอยู่แล้วนะครับเป็นปกติของกลุ่มนี้ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เราต้องมองข้ามเรื่องหนี้สินไปเพราะว่าเขาเอาเงินไปปล่อยกู้ถูกไหมครับแล้วรับดอกเบี้ยนะครับรายได้เขาเป็นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นธุรกิจการเงินกลุ่มธนาคารกลุ่มไฟแนนซ์พวกนี้นะครับหนี้สินจะสูงแต่ว่าเป็นหนี้สินที่เอาไปสร้างมูลค่านะครับมีดอกเบี้ยเข้ามาเป็นรายได้นะครับ ทีนี้จุดเสี่ยงของมันก็คือว่าการชำระหนี้ครับ กลุ่มไฟแนนซ์กลุ่มการเงินพวกนี้กลุ่ม leasing พวกนี้นะครับว่า ถ้าเป็น NPL นะลูกค้าไม่มีเงินชำระนะครับเป็นหนี้เสียขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะครับกลุ่มนี้ ซึ่งก็โควิดเข้ามาช่วงนี้ก็หลายท่านก็อาจจะ ตกงานอยู่รายได้ลดนะครับก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ อันตรายมากเพราะว่าหนี้สินกับทุนมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็รายได้ถ้าเราดูย้อนหลังนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะ 2,000 ล้านปี 63 นะครับ ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นนะปี 60 เนี่ยก็ 1,300 รายได้เพิ่มครับ 1,300 1,500 1,900 2,000 นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ตีว่า เฉียด 500 1ไตรมาสนะครับแต่ถ้าทั้ง4ไตรมาสเราน่าจะได้ไม่ถึง 2,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้น ประเมินว่าปี 64 เนี่ยรายได้น่าจะ ต่ำ กว่า 2,000 นะครับอาจจะอยู่แถวๆ 1,900 1,800 แถวโน้นนะครับ ทีนี้พอเราดูนะครับย้อนหลังแล้วกำไรต่อหุ้นเองก็64ตังค์72ตังค์86 80นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมประเมินนะครับมองว่ารายได้มันก็ไม่ได้กระโดดไปกระโดดมามากมายแต่มันก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มาลดลงนะครับ เพราะฉะนั้น ปี 63 ล่าสุดเนี่ย กำไรทั้งปีนะครับกำไรต่อหุ้นก็คือ80ตังค์นะครับเราก็ได้พื้นฐานที่8บาท นะครับ8บาท ส่วนปีนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ประเมินไว้ที่6บาทถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น6บาท8บาท นะครับ ถ้าให้ดีก็เมื่อก่อนก็คือ8บาท60นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ดูกำไรสุทธิครับโอ้โหก็ทำได้ดีนะ เกิน 20% นะครับ ไตรมาสนี้ก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าผมก็อาจจะปรับเพิ่ม นะครับจาก6บาทเมื่อกี้พื้นฐานนะครับ ผมก็ไปยึดของปี63เลยนะครับผมก็มองว่าพื้นฐานอยู่ที่8บาท นะครับเพราะว่ากำไรสุทธิเขาทำได้ดีมากนะครับแล้วงบก็ ดูดีนะรายได้เขาเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะลดลงบ้าง เนื่องด้วยโควิดนะครับแต่ว่า ถ้ามันกลับมาปกติได้เนี่ยพื้นฐานอยู่ที่8บาท เพราะฉะนั้นผมก็มองพื้นฐานอยู่ที่8บาท นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องดูปันผลด้วยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ถ้าจะซื้อผมอาจจะซื้อ เล็กน้อยนะครับหรือถ้าที่ผมมีอยู่ผมก็จะถือไว้นะครับก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ เพราะหุ้นตัวนี้ผมก็ถืออยู่เหมือนกันนะครับทุนผม4บาทกว่านะครับ แต่ก็ ถ้าจะขายนะก็คือเกิน8บาทนะครับถ้าเกิน8บาทเนี่ยผมมองว่ามันก็อาจจะ แพงไปเพราะว่าปันผลเองก็จะลดลงนะครับ อาจจะทำกำไรไปก่อนแล้วก็ค่อยมารับกลับใหม่นะครับยามที่มันลงมานะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ผมคิดเพราะว่าราคา7บาทตรงนี้นะครับ Market Cap 4,000 ล้านก็ยังไม่แพงนะครับเทียบกับสินทรัพย์ที่ 6,000 นะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่า8บาทนะครับ ต่ำกว่า8บาทซื้อหรือถือนะครับถ้าใครมีอยู่ยิ่งถ้าใครทุนต่ำๆก็ถือยาวๆได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิน8บาทแล้วก็ปันผลก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มก็พิจารณาขายนะครับ มูลค่าทางบัญชีก็4บาทกว่านะครับ โอเคนะครับต่อไปผมก็ไปดู Free Float Free Float เป็นไงก็ดูดีนะครับ 30% รายย่อยถืออยู่ 30% นะครับ เป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับ เน้นรถจักรยานนะครับจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Yamaha Kawasaki Suzuki นะครับเป็นรถกลุ่มตลาดนะครับ ก็ถือว่าเป็น ธุรกิจที่ดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ ถืออยู่เหมือนกันนะครับซื้อเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าต่ำกว่า8บาทก็ถือนะครับถ้าลดลงมาต่ำกว่า6บาทก็ซื้อเพิ่มนะครับนี่คือแผนที่วางไว้ นะครับแล้วก็กำไรสะสมเองเขาก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ แล้วก็รายได้นะครับรายได้เองเขาก็3เดือนนะครับ 3M ก็คือ3เดือน1ไตรมาสก็400กว่าล้านนะครับ ของปีก่อนก่อนโน้นก็ทั้งปีก็ 1,800 1,900 นะครับเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ส่วนปีนี้น่าจะเยี่ยมเยี่ยหน่อยนะครับอาจจะไม่ถึง แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 2,000 นะครับก็อาจจะลดลงมา เราก็เอาตัวเลขนี้บวกกันไปอีก4นะครับประมาณการนะครับ อีก4ไตรมาสได้ไตรมาสละ463ล้านอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเฉียดเฉียด 2,000 เหมือนกันนะครับก็ถือว่ามันไม่ได้ลดลงมากนะก็ยังพอไปได้นะครับ ทุนต่ำก็ถือต่อนะครับ ทุนเกิน8บาทนี้ก็อาจจะ เริ่มเสียวๆนะครับ แต่ถามว่าพื้นฐาน8บาทนี้ก็ ในภาวะปกตินะครับแต่ถ้าเป็นหนี้เสียหรือเศรษฐกิจเริ่ม ถดถอยคนไม่มีกำลังจ่ายนะครับ เบี้ยวชำระหนี้เยอะเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ทุนต่ำก็ได้เปรียบนะ ทีนี้ถ้าเราดูเรื่องของกราฟจังหวะราคานะ ราคาแถวนี้เองก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะครับเป็นราคาที่กลางๆนะ แนวต้านครับแนวต้านก็คือ8.80 บาท นะครับเราอาจจะมาขายแถวนี้ก็ได้นะครับ8.80 บาท 8.60 บาทตรงนี้ ผมมองว่าราคาแถวนี้คือจุดขายนะครับ แล้วก็ต่ำโซนแนวรับนะครับก็คือ6บาท 6.70 บาทเป็นโซนซื้อนะครับอันนี้คือถ้า ผมจะเข้าซื้อสะสมเพิ่มนะผมก็จะรอแต่6บาท 6.60 บาทลงมานะครับเป็นโซนซื้อของผมนะ เลวร้ายสุดก็คือ4บาท นะครับก็คือจุดที่มันทำไว้ โลเดิมนะครับโอ้โหแถวๆ4บาทแล้วกันนะครับ กลมๆซึ่งถ้าใครดูจังหวะของกราฟก็จะมองว่าจุดแถวเนี้ยนะครับเป็นจุดที่มันลงมา ต่ำกว่าเส้น30นะครับ RSI อยู่แถวเนี้ยเป็นโซนซื้อสำหรับผมเลยนะครับ ตอนนั้นที่ผมได้ทุนแถว4บาทเพราะผมเห็น RSI อยู่ต่ำนะครับผมก็เลยสะสมแถวๆนี้นะครับ นี่คือเป็นจุดซื้อนะครับตอนนี้ RSI เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็อยู่กลางๆมันก็อาจจะขึ้นได้อีกนะครับยังมีรูมด้านบนอยู่นะครับ MACD ก็เป็นขาขึ้นนะครับตัดขึ้น แล้วก็แนวต้านที่ผมมองไว้ก็คือ8.80 บาท นะครับถ้ามันทะลุแนวต้านนี้ไปได้ก็ขึ้นไปถึงแนวนี้เลยครับ10บาท นะครับ แล้วก็จะมีแนวต้าน ขึ้นไปอีกทีก็16บาทนะครับ มันก็ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ถ้าจะให้คุ้มผมมองว่าถือยาวๆรับปันผล แถวนี้เองปันผล 3% นะครับก็ แถว7บาท8บาทเองก็ถือว่า มันก็เสี่ยงหน่อยนะครับแต่ถ้าเราติดดอยแถวนี้เราอย่างน้อยปันผล 3% นะครับแต่ถ้าใครมีทุนต่ำก็ปันผลก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาแถวนี้เองก็ถือว่า ยังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ กำไรสุทธิเขาทำได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมององค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ถ้ามองถึง การปล่อยสินเชื่อต่างๆนะครับก็โควิดก็กระทบเหมือนกันนะครับหนี้เสีย NPL นะครับช่วงหลังๆเนี่ยมีคนที่เขาไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะครับเรื่องหนี้เสีย จำได้ช่วงแรกๆครับจะพูดถึงหนี้เสียมากนะครับ อาจจะมีย่ำแย่นะครับมองเลวร้ายสุดๆนะครับแต่ตอนนี้การมองเลวร้ายตรงนั้นไม่มีเลยนะครับมันก็เป็นจุดที่น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับ อะไรที่ก็ตามที่คนกังวลมันมักจะไม่เกิดนะครับแต่ก็ตามถ้าคนแบบลืมๆไปหรือมัน ไม่พูดถึงนะผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดหนี้เสียนะครับ อันนี้ก็ต้อง ดู พิจารณาให้รอบคอบนะครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าถ้าแต่6บาทลงมาเนี่ย ทุนต่ำถือยาวได้นะครับ ถ้าเกิน6บาทขึ้นไป ก็ ทุนสูงหน่อยก็อาจจะซื้อสักเล็กน้อยหรือ นะครับถือไว้นะครับ เห็นท่าไม่ดีค่อยขายออกนะครับแต่ถ้าเกิน8บาทไปแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดขาย8บาท80นะครับจากจังหวะกราฟ นะครับตรงนี้เป็นแนวต้าน นะครับแล้วก็จุดนี้ แถวๆ8บาท80นะครับเป็นจุดขาย จุดนี้ก็เป็นกลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพงแล้วกันนะครับใช้คำนี้ โอเคครับนี่ก็คือ S11 ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ